สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลมาอ่านไพ่เล่าเรื่องนะคะ มาดูนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านและการดูนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ หรือไพ่ยิปซีนะ จะเป็นการดูโดยรวมพลังงานรวมนะ ขอให้คุณนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆ สิ่งดีๆในคลิปนี้ ไม่เอาข้อความการสื่อสารที่ตาลได้บอกไปไปอินไปนอยกับการใช้ชีวิตนะคะ ขอให้รับฟังแบบมีสติและอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นตัวตนของคุณด้วยนะคะ Enjoy นะคะ กับการรับชมรับฟังคลิปนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยนะ
นี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงจ๊ะ ดูได้ทุกสถานะความสัมพันธ์นะ คนโสด คนคุย คนแบบดูๆกันอยู่เป็นแฟน คู่ครองกันก็ดูได้นะ ดูได้นะคะ ส่งพลังงานส่ง energy มานะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เอาคำพูดครั้งนี้ การสื่อสารครั้งนี้ของตาล ที่ตาลสื่อสารออกไป ไปอินไปนอยกับการใช้ชีวิตนะคะ รับฟังแบบมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูตามพื้นฐานความเป็นตัวตนของคุณด้วยเนาะเรามาดูดิสถานการณ์ความรัก ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่ผ่านเข้ามานะ ที่เลือกเด็กนี้นะคะ เป็นอย่างไรเนาะ การดูไพ่การเปิดไพ่จะมีทั้งพลังงานที่ดีและไม่ดีนะคะ ตาลจะอ่านโดยรวมนะคะ จะให้ตาลแบบว่าอ่านแบบว่ามันจะหวานเวอร์ดีเวอร์อะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ มันจะอ่านตามอะไรที่พี่ไพ่บอกมา ที่แตกต่างจากที่ไพ่บอกมาไม่ได้นะคะ ตาลจะไม่อ่านแบบนั้นเนาะ คือจะไม่อ่านอวยอะพูดง่ายๆ จะไม่ได้อ่านอวยว่า อุ้ยความรักคุณดีมากเลย คุณจะต้องเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 อะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะ ตาลจะอ่านตามที่ตาลเปิดได้เนาะ โอ้ ใบแรกออกมาดีเลยอะ Eight of Pentacles ความรักครั้งนี้มันมั่นคงจังเลยคุณ มันมีความมั่นคง ต่อรักครั้งนี้มากๆอะคนคนนี้เป็นคนที่มีความรักมั่นคงต่อคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตาลขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ Page of Wands คิดคิดแต่ไม่ถึง The Emperor ออกมาสองสำรับเลย สำรับแรกก็ออกมา สำรับนี้ก็ออกมาคนคนนี้ พลังงานดูๆแล้วอาจจะมีหลายคนนะ จะมีการจบนะคะ เดทออกมาด้วย จบปัญหา จบความสัมพันธ์ จบอะไรที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีและได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ได้จบปัญหา เคลียร์ปัญหาอะไรที่มันเป็น toxic สิ่งที่ไม่ดีเนาะ แล้วมาโฟกัสณปัจจุบัน สิ่งที่ดีกับชีวิตนะคะ เก้าดาบก็ออกมาใช่ไหมเครียดคิดมากจังเลยอะ เครียดคิดมากเรื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอเปิดให้หมดเนาะ ความเท่าเทียมกันเนาะ การอยากเท่าเทียมกัน การอยากชัดเจน การอยากให้มีความยุติธรรมเนาะ King of Cups Seven of Wands อ๋อ Six of Wands โอ้ Six of Wands ก็ออกมาสองสำรับเลยนะ Ten of Swords ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกสำรับนี้ไพ่สำรับนี้นะคะมัน <laughs> ตาลก็พูดไม่ค่อยชัดเป็นอะไรก่อนอะ มันจะมีความเครียดอะมันรับรู้ได้ถึงว่าทำไมพลังงานสุดท้ายมันเครียดจังเลยอะ มันเครียดมากมันกังวลมากนะกับความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้ทั้งที่ใบแรกอะพลังงาน energy สำรับแรกออกมามันมีความมั่นคงมากๆนะรู้สึกมั่นคงอยากจะสร้างความมั่นคงอยากจะเป็นคู่ชีวิตคู่ครองคู่รักที่ดีนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ แต่ตัวคุณเองอะคือคุณต้องจบนะจบอะไรที่มันเป็น toxic จบอะไรที่มันเป็นปัญหาจบอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ดีนะคะเป็นความรู้สึกไม่ดีสิ่งเก่าๆนะจบสิ้นไปเนาะเพราะว่าเนี่ย ทำให้คุณคิดมากมากเลยอะเครียดคิดมากมากเครียดทุกวันไม่รู้จะเครียดอะไรจบปัญหาความเครียดนะคะจบให้ได้นะแล้วคุณก็จะได้พบกับความมั่นคงสำหรับใบแรกนะที่เปิดออกมา1เหรียญนะคือความมั่นคงและ เป็นโอกาสที่ดีนะในความรักความสัมพันธ์นะ1เหรียญขึ้นมาแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะต้องจบให้ได้นะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็น toxic สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกสิ้นหวังนะคะกับสิ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านมาน่ะนอนแบบว่าจมกองเลือดอยู่ตรงนี้อ่ะ Ten of Wands กับ9 9 ดาบ 9 ดาบ 10 ดาบออกมาเนาะตรงกับ คนที่เป็นพลังงานผู้หญิงนะคะพลังงาน feminine นะคุณจบให้ได้นะแล้วก็คนคนนี้เขามีความมั่นคงชัดเจนกับคุณมากๆนะคนที่เป็นพลังงาน masculine พลังงานฝ่ายผู้ชายนะ ตัวคุณเองอาจจะต้องไปจบอดีตจบ อะไรสิ่งที่ไม่ดีให้มันสำเร็จก่อนเนาะเพราะว่าคนคนนี้เขามีความมั่นคงมากเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ The Emperor หน้าที่การงานดีมีความมั่นคงในชีวิตแล้ว นะเขาอยากที่จะมามอบความมั่นคงให้กับคุณด้วยเช่นกันนะเพราะว่าหนึ่งเหรียญขึ้นมาคุณโอกาสดีๆในความรักความสัมพันธ์นะเขารอคุณอยู่นะ Page of Wands ขึ้นมา ใช่ไหม Page of Wands ขอโทษนะคะบางทีถ้าตาลแบบว่าช้าไปนิดหน่อยนะตาลกำลังคำนวณ <laughs> อ่านไพ่นะคะดูภาพรวมอยู่เนาะมองภาพรวมอยู่นะอะ เป็นคนที่อยากจะ ตัวเขาที่เป็น The Emperor หรือว่าคนคนนี้อยากมีความมั่นคงนะคนคนนี้นะ พลังงานอีกพลังงานหนึ่งนะคุณและเขาอาจจะดีลกันอยู่นะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขานะคะเขาคนนี้นะจะมี การเตรียมพร้อมอะไรสักอย่างในความรักความสัมพันธ์นะเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเขาเองและกับชีวิตของคุณด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มี passion ต่อคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้นะ เด็กคนนี้นะ เด็กน้อย หนุ่มน้อย สาวน้อยคนนี้นะ เป็นคนที่มี passion ตกหลุมรักรอบที่ร้านเมื่อเจอคุณอะไรประมาณนี้ได้เลยนะ คนคนนี้จะมาสร้างความมั่นคงกับคุณนะ มีหลายพลังงานนะคะ แล้วก็มี King of Cup ด้วยค่ะ พลังงาน King of Cup คนคนนี้ เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์โรแมนติกนะ อ่อนหวานน่ารักนะ คนคนนี้นะ อีกพลังงานหนึ่งเนาะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอดีตที่ผ่านมาที่คุณเศร้าเจ็บปวดเครียดคิดมากผิดหวังเสียใจอะไรเนี่ยนะ เขาจะมาให้ความเที่ยงธรรมชัดเจนความยุติธรรมนะ กับสิ่งที่คุณตามหามาเนิ่นนานแล้วนะ ที่คุณถามหากับคนคนนี้เขาจะมาให้คุณนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน3พลังงานที่ขึ้นมานะ เขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณนะ คนคนนี้ความยุติธรรมที่คุณเรียกร้องนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือว่าการที่เขาไม่ได้มาเอาเปรียบในเรื่องการเงินการทองนะ คนคนนี้เขาไม่ได้มาเอาเปรียบนะ เนี่ย Seven of Wands Seven of Wands เป็นพลังงานของผู้หญิง เดี๋ยวตาลขอดูหน้าไพ่ชัดๆนะ แม้ว่าสิ่งที่เข้ามาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ขอให้คุณยืนหยัดนะ ยืนหยัดและมุ่งมั่นนะคะ ในตัวตนในความเป็นคุณนะ การต่อสู้อะไรในบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณจะต้องยืนหยัดเพื่อตัวของคุณให้ได้นะคะ เอ๊ะทำไมไพ่ไม่โฟกัสล่ะ จะต้องยืนหยัดต่อสู้ให้ได้นะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าตาลดูแล้วมันจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามามากนะ กับความสัมพันธ์ของคุณนะ ที่เข้ามาเลือกเด็กนี้สำหรับนี้นะคะ จะต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะ ยืนหยัดเห็นคุณค่าในตัวเอง ลุกออกมาจาก comfort zone ลืมอดีตที่เป็นอดีตที่เจ็บปวดอดีตที่ toxic นะไพ่ Death ออกมาคือต้องจบสิ่งเก่านะ เรามาเริ่มต้นสิ่งใหม่นะ ความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูซิ ให้ Love Oracle บอกซิความรักความสัมพันธ์ของคนสำรับนี้นะคะ ที่ตาลดูอยู่นะคะ มันจะเป็นความรักในแบบที่ การเริ่มต้น นะคะ การที่จะต้องมาเริ่มต้นกันนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางคนบางคู่อาจจะต้องจบกับคู่เก่าก่อนนะคะ แล้วมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันครั้งใหม่นะ กับคนใหม่ อ่ะ ที่ตาลเห็นภาพนะคะ เห็นภาพไปในทำนองนี้นะ คนโสดก็จะได้เจอคนประมาณที่ตาลอธิบายมาข้างต้นเนาะ ให้เห็นถึงการที่กำลังดูกันอยู่กันได้มาพบเจอกันเนาะตัวคุณเองอาจจะต้องลืมอดีตที่ไม่ดีอดีตที่เจ็บปวดให้ได้นะ เพื่อที่จะได้มาพบกับรักครั้งใหม่ รักที่มีความมั่นคง แล้วก็พบผู้ชายสายเปย์ด้วยนะคุณ The Emperor เนี่ยนะ เขาจะเห็นค่า เห็นคุณค่า ยอมรับคุณค่าให้เกียรติให้ค่าคุณมากๆเลยนะ ให้ความยุติธรรมนะ King of Cup ด้วยนะ เขาจะให้เกียรติให้ค่าคุณนะ ยกย่องคุณด้วยนะ และหนุ่มน้อย Page of Wands เขาก็เป็นคนที่แบบว่ารักและเทิดทูนคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้เนาะ เรามาดูซิ ใบนี้คืออะไรเอ่ย สิ่งสำคัญตอนนี้คือการถอยออกมา1ก้าว แล้วใช้เวลาตามลำพังมุ่งความสนใจไปยังจุดอื่นนะ ใช้เวลากับตัวเองนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆ คือใช้เวลากับตัวเองนะสำหรับพลังงาน ผู้หญิงนะคะ พลังงาน feminine ตาลได้รับรู้ถึงพลังงานผู้หญิงนะ ใช้เวลากับตัวเองเยอะๆนะคะ Save yourself love yourself love นะ self love self love ในตัวเองมากๆนะคะ คือการรักตัวเองให้มากๆนะ เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะ โฟกัสกับ คุณค่าในตัวตนจิตใจและวิญญาณของคุณก่อนนะคะ ให้เกียรติให้ค่าในตัวของคุณเองก่อนนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะ การรักตัวเองให้มากๆ จะนำพาสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โฟกัสที่ตัวตนของคุณนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ มันจะมีเห็นไหม มันจะมีการจีบกันนะ ความขี้เล่น playfulness นะ ความขี้เล่นมันจะมีการจีบกันหยอกล้อกันในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เมื่อคุณและเขาได้พบเจอกันเห็นไหม ตามภาพนี้เลยเห็นไหม สวีทมุ้งมิ้งมากเลยนะ เมื่อคุณได้พบเจอเขาแล้วนะ Beyond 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 Beloved นะ Beloved My love my beloved my beloved beyond อะไรล่ะ my beloved นะคะ ที่รักของฉันเนาะ เห็นภาษาอังกฤษ beyond นะที่รักของฉัน คุณและเขาเป็นที่รักของกันและกันนะคะ ความรักความรู้สึกของคุณนะ มันจะเมื่อได้พบเจอกันแล้วอ่ะ มันจะแยกกันออกยากยากยากมากๆ แยก ยากยากพูดผิดพูดถูก รีบพูดไปไหนโกน คือคุณและเขาจะไม่สามารถแยกกันออกได้เลยนะ จิตวิญญาณจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลยนะ เพราะความรัก ความรักชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เมื่อคุณได้เปิดใจหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะ รักตัวเองให้มากๆ แล้วการรักตัวเองจะนำพาให้คุณได้มาพบเจอกับสิ่งดีๆ คนดีๆนะ ความรักที่ดีนะคะ เห็นไหม เมื่อได้พบเจอกันแล้ว แยกกันออกยากมากจ้า จิตวิญญาณรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลย เห็นไหม มีทั้งการแบบหยอกเย้าก็เซ้าเย้าแหย่กันนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ ถ้าคุณจบอะไรที่มันเป็น toxic จบอดีตที่ไม่ดีได้แล้วนะคะ เรามาดูซิไพ่ Romance Angel อยากบอกความรักความสัมพันธ์ของคุณ กองนี้สำหรับนี้ว่ายังไงมั่งคะ แม้ว่าไพ่ทาโร่ที่เปิดออกมานะ มันจะดูแบบค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยนะ คุณพลังงานผู้หญิงนะคะ คุณค่อนข้างจะต้องฟื้นฟูเยียวยาจิตใจของคุณมากๆนะ มากๆมากๆเลยนะ เพื่อ ในอนาคตคุณจะได้พบเจอกับคนที่ดี คนที่จริงใจ คนที่ให้เกียรติให้ค่าในตัวคุณมากๆเลยนะคะ คุณจะต้องพยายามมากๆ คุณจะได้เจอแน่นอนค่ะ จะถามหาว่าคุณมีรักแท้ มีคู่ครองที่ดีไหม มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอนนะ เอาเรามาดูไพ่ Romance Angel อยากบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ เป็นไปในทิศทางอะไรอะ Financial and Caring นะ การเงินและอาชีพนะ ชีวิตรักของคุณตอนนี้ มีติดปัญหาด้านการเงินการงานอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ก็ไปเคลียร์ก่อนนะ ตอนนี้เนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณบางคนบางคู่นะ ก็ติดปัญหาการเงินเงินทองกันอยู่เนาะ Let your friend help you อ้าวในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะมีตัวช่วยเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆคุณก็ได้นะ อาจจะ ชักนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกันนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ เขาอะเพื่อนคุณหรืออะไรเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษานะ สนับสนุนนะ ความรักครั้งนี้ให้คุณด้วยนะ อะไร heart to heart conversation เห็นไหม ใจสื่อถึงใจเมื่อได้พบเจอกันแล้วนะ คุณจะสื่อสารกันผ่านทางความรู้สึก การสบตา การยิ้ม การแบบว่าส่งทรายสัญญาณให้กันนะว่า ใจเราตรงกันนะ เรารู้สึกดีๆต่อกัน เรารักกันโดยไม่ต้องพูดก็ได้นะ บางคนบางคู่อาจจะแบบว่าเป็นความรู้สึกที่สื่อสารกัน ผ่านการแบบว่าจิตวิญญาณ พูดใช้จิตวิญญาณนะ ใช้ความรู้สึกของคุณนะ พูดคุยกันนะ ผ่านสื่อทางใจนะคะ เอาเรามาดูไพ่พี่นางฟ้าอยากบอกอะไรความรักความสัมพันธ์ของคุณ การสื่อสารที่ออกมานะคะ อาจจะมีตรงกับคุณและไม่ตรงนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเนาะ ไม่เอาคำพูดการกระทำ ไม่ใช่คำพูด การสื่อสารครั้งนี้ของตาลไป อินไปนอยกับการใช้ชีวิตนะคะ รับฟังแบบใช้วิจารณญาณเนาะ เพราะว่าการเล่น Pick a Deck Pick a Card เนี่ยเนาะ คนหลายคนเข้ามาดูเข้ามาเล่นมาก ไพ่ทาโร่สำรับหนึ่งที่อ่านออกมาเนี่ย มันจะมีหลายพลังงานหลายคนนะคะ เพราะว่าการที่อ่านออกมา เอ๊ะ ไพ่ทำไมตาลอ่านไพ่แบบไม่เรียงกันเลยอะ ทำไมมันมีปัญหา1 ปัญหา2 ปัญหา3 ออกมาอย่างนี้นะ เพราะว่าตาลจะอ่านเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ คนที่เข้ามาดูก็หลายคนเนาะ รับไปแต่พลังงานไหนที่ตรงกับคุณก็รับไปนะ พลังงานไหนที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับนะคะ เอาไว้ที่คลิปนี้เนาะ มาดูซิไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร คุณจะได้พบเจอกันแบบว่าอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะ In the near future นะ บางคนบางคู่กำลังรอคู่รักคู่แฟนคู่แท้อยู่นะ จะได้พบเจออนาคตอันใกล้นี้ถามว่าเร็วไหม ก็อนาคตอันใกล้นี้จ้ะ อยู่ที่พลังงานตัวคุณเลยนะ คิดให้มีพลังงานบวกอยู่นะ ให้เป็นพลังงานบวกของชีวิตนะ It's up to you แล้วแต่ขึ้นอยู่ที่คุณเลยนะคะ เห็นไหมที่ตาลบอก อยู่ที่พลังงานของพวกคุณเลย คุณอยากได้เจอไวเจอช้า ถ้าอยากเจอไวๆ ให้มีพลังงานที่ดี พลังงานที่บวกๆเข้าไว้นะ มองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ ไม่ได้แบบมองดีไปทุกอย่างนะ ไม่ใช่นะ แต่มองดีมากขึ้นนะ มากขึ้นกับที่เป็นอยู่นะ แล้วคุณจะได้พบเจอกับตัวเอง เริ่มต้นจากการ self love คือการรักตัวเอง เห็นค่าตัวเอง ให้เกียรติตัวเองนะคะ อย่าด้อยค่า อย่าด้อยในคุณค่าของตัวเองนะ คือให้เกียรติในตัวเองด้วยนะคะ ไว้สุดท้าย นี่คุณจะได้พบกับคู่ที่ใช่นะ คู่ที่ถูกต้องนะ และอาจจะเป็นคู่ที่แตกต่างเห็นไหมคะ พลังงานที่เข้ามาอาจจะมีความแตกต่างกันกับคุณนะ แต่เป็นคู่ที่ใช่ ใช่ คู่นี้ใช่เลย และเป็นคู่แท้สวรรค์สรรสร้างจัดสรรมาให้คุณแล้วนะคะ เป็นคู่หยินหยางได้นะคะ เป็นมีความแตกต่างนะคะ มีความแตกต่างกันนะ แต่ว่าเป็นคู่ที่ใช่ คู่ที่เหมาะสมนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เราจะมาดูไพ่ด้วย เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เก็บอันนี้ก่อนนะจ๊ะ มาดู Love Island Time Village ความรักความสัมพันธ์ของคุณ จะเป็นในทิศทางแบบไหนเอ่ย ให้ไพ่แนะนำนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำนะคะ ขึ้นอยู่ที่คุณว่าจะนำไปใช้ไหม ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลยนะ มันเป็นการอ่านโดยรวมนะ ขอเปิดทีเดียวแล้วกัน อ่ะ จะได้มีการไปเดทจริงๆ คิวปิดแผงสอน โอ้ คุณอยากได้เดท คุณจะไปได้ไปเดทกับคนคนนี้นะ คนที่คนนี้นะ จะได้รู้จักกันทำความรู้จักกันนะ จะได้ไปเดท ไป hang out กันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ขออนุญาตอ่านใกล้ๆนะจ๊ะ จะได้มีการวางแผนกำหนดกันนะกำหนดวันไปเดทนะเห็นไหม แล้วก็คิวปิดแผงสอนแล้วนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีศรัทธากับความรักนะคะ จะได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคุณ จะมีการตัดสินใจอะไรที่ลังเลในความรักความสัมพันธ์นะ มันจะมีความลังเลแน่นอนอะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ก็ขอให้คุณตัดสินใจด้วยสติ แล้วก็ใช้ พื้นฐานนะคะ การเป็นตัวตนของคุณด้วยนะคะอ่ะ เรามาดู addiction อะไรเนี่ย addiction คือมันจะมีการเสพติดซึ่งกันและกันนะ เห็นไหม ตัวจะติดกันอะไพ่ Heart to Heart Conversation ขึ้นมาก็คือใจสื่อถึงใจแล้วก็มีการเสพติดกันนะในความรักความสัมพันธ์นะความหลงใหลการที่ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้เลยเมื่อได้พบเจอกันแล้วนะกับรักครั้งนี้นะยับยั้งชั่งใจไม่ค่อยจะได้เลยนะ ยับยั้งชั่งใจบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่สาธารณะก็ยับยั้งชั่งใจกันบ้างเนาะนิดนึงเนาะ เรามาดูซิสุดท้ายตาลจะเปิดไพ่ Angel Number นางฟ้านะคะ หมายเลขพี่นางฟ้านะคะ อาจจะเป็น ออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้ของคุณเป็นในทิศทางไหน คุณจะต้องเชื่อมั่นอะไรหรือเป็นไพ่ เอาตัวเลขเนี้ยไปเป็นแบบ number แบบว่า lucky number number แบบแห่งความโชคดีให้คุณได้นะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ อันนี้แล้วแต่คนเชื่อเนาะ ตาลก็จะบอกว่า แล้วแต่คุณจะเชื่อมั่นแบบไหนนะอ่ะเรามาดูซิ ขอเลือก ใบนี้ ขออนุญาต เลข000ขออนุญาตอ่านใกล้ๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ ตัวค่อนข้างเล็ก อ่ะมันจะมีการแนะนำนะแนะนำให้รู้จักกันจริงๆนะไม่ว่าใครอ่ะอาจจะเป็นแบบว่าโชคชะตานำพาให้ได้มารู้จักกันหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนของคุณแนะนำให้ได้รู้จักกันนะในความรักครั้งนี้นะนางฟ้ากระซิบบอกว่าเธอจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำแนะนำที่คุณกำลังมองหาอยู่นะหรือที่คุณกำลังตามหาอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะจ๊ะนี่คือจุดเริ่มต้นนะเริ่มต้นเห็นไหม Eight of Pentacles ขึ้นมาใบแรกเลยนะ มันเป็นการเริ่มต้นจริงๆนะคุณเนี่ยใบเนี้ยการเริ่มต้นอันนี้นางฟ้าก็บอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะ มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตคุณนะคะเพราะว่ามันจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เนาะไพ่เดทก็ออกมาเนาะมันจะเป็นการเริ่มต้นของชีวิตความรักความสัมพันธ์นะขอคำแนะนำก็คือเขาบอกว่าขอให้เชื่อมั่นนะคะกับการเริ่มต้นครั้งใหม่ในครั้งนี้นะคุณจะได้รับรู้ถึงการสนับสนุนนะทางด้านจิตวิญญาณและคนรอบๆตัวของคุณนะคะ คำแนะนำจะอยู่ภายในจิตใจของคุณและคนรอบๆตัวนะก็จะให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ดีสำหรับคุณด้วยนะคะคนที่เลือกไพ่สำรับนี้เด็กนี้นะคะ Angel Number ของคุณก็คือ000เนาะ รับไปแต่พลังงานดีๆสิ่งดีๆในคลิปนี้นะจ๊ะตาลขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ